สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณไอรินมิเชล ได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม อย่าหาทำ วี วี ไอ พี โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า ตอนนี้วางแผนงานผิดจากวิศวะ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่รู้อะไรเลยฐานมันเทปูนเต็มพื้นที่ ต้องตัดหัวไปอย่างเดียว รถเครน รถเทรลเลอร์ ต้องเลื่อนการขนย้าย วันพฤหัสบดีที่เก้า ออกไปอีก จนกว่าจะสรุปหาทางออก เพราะหน้างานแก้ปัญหาไม่จบ สถาปนิกต่างความคิดเห็น ฮ่าฮ่าฮ่า หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ส่วนหัวมันเก็บอะไรไว้บ้างนอ คุณไอรินมิเชลได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า มีพระ มีลูกแก้ว มีดอกไม้ มีเงิน ชาวโซเชียลท่านนี้ได้ถามต่อว่า มีทองด้วยไหมคะ คุณไอรินได้ตอบกลับว่า ใบทองปลอมนะ ถ้าจำไม่ผิดวิศวะหลายเฮงค่ะแอด ตอนขนย้ายผ่านหน้าบ้านไข่ ฝากป่าด้วยก้อนหินโตๆ เพื่อจะได้ขนย้ายเบาสบายขึ้น จะเข้าไปขนได้ไงตรงนั้นเขาห้ามบุกรุก เดี๋ยวไป เข้าไปก็ติดคุก คุณไอรินได้มีการตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า ศาลสั่งให้รื้อถอนก่อนรื้อบอกป่าไม้แล้ว วิศวะมหกกศน อำเภอดงหลวง ฮ่าฮ่าฮ่า อนาคตนักกฎหมาย ผู้นำความเจริญมาสู่ชาวบ้าน และนักปราชญ์ชุมชน เทกันไม่ให้ของไปกองติดพื้น ทุบไปก็จบแล้วไปกุเรื่องสร้างตัวใหม่ขึ้นแทน เดี๋ยว เอฟ ซี ฝ่ายนางโง่ก็โอนรัวๆให้เองแหละ ถ้าทำแบบนี้ เขาเรียกตำน้ำพริกละลายแม่น้ำจริงๆ ต้องให้ถึงมือแครอทอยู่เรื่อย วิศวะไม่ได้เรื่อง จะตัดเอาต่อหม้อ จับปาปิกานอนเอียงไปหวังซ่วม แครอททนไม่ได้ ต้องกำหนดใหม่ เพื่อให้หัวรอดผ่านสายไฟไปได้ โดยมีสายสืบทองโปม รายงานข่าวแครอทเป็นระยะระยะ ปูนปั้นโดนทุบ ปูนปั้นโดนทุบ อัดดูอยู่ไหม ทุบทิ้งซักก็สิ้นเรื่อง แล้วก็ไปสร้างใหม่ ค่าใช้จ่ายน่าจะประหยัดกว่านี้ คุณไอรินได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า สรุปมันคงตัดแต่หัว ไอ้ตอนสร้างก็กลัวจะล้ม เพราะคนรอสมน้ำหน้าอยู่เยอะ เลยทำแข็งแรงเสริมนู่น เสริมนี่ กรรมของมันล้วนๆ เรามาต่อกันที่ทางด้านของป้าบุหลันกันต่อนะคะ โดยป้าบุหลันได้มีการโพสต์คลิปและก็ได้โพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน วี สอง โดยได้โพสต์คลิปที่ว่า
บอนี่แหม่บอนี่แหม่บอนี่แหม่เขาเจ้าสิบ่ว่า
เช่นเช่นนะ
เขาเจ้าสิบ่ว่าอันอันมีประเด็นบ่แบบว่าคือเฮาฮอไปแล้วแล้วก็เฮาก็สิแจกคนที่เขาเจ้าไปนำ
เออ บูชาหน่อยไหมป้าเพราะว่า เอฟ ซี ก็เห็นดีด้วยเด้แม่คุณแม่ที่ให้ผ้าห่มมาก็เห็นดีด้วยแต่ขออนุญาตป้าก่อนถามป้าก่อนแต่เมื่อคืนน่ะหนูคุยกับลุงแล้วลุงบอกก็ได้นะ
อืม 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 อืม
การบูชา
ใครใครอยากได้ก็ใครอยากได้ก็บูชา
ว่าให้ประมูลมาสั่นละ
ฮะ
ไอ้ของมุ่น
เออก็บูชาอะไรขายกันน่ะละ
เออการละคล้ายๆครับบูชาเอาละ
ว่าก็คือเหมือนกับว่า
มันไม่ดราม่าใช่ไหมป้า
เหมือนกับค่าใช้จ่ายแล้วก็เอามาช่วยในการที่จะ
เอามาช่วยในค่าใช้จ่าย
ในการที่จะเรียกว่า
บูรณะ
บูรณะ
บูรณะปู่ให้มัน
บูรณะองค์ปู่
ใช่ใช่
สวยงาม
เออ
หนูก็พูดอย่างนั้น
อืม เขาก็บอกอะไรคือทุกวันนี้ที่ถามเขามาแล้วมีคนเสนอของพี่เข้ามาว่าป้าก็ให้ประมูลเลย
เออ เออ ก็ให้เขาเจ้าบูชาตามกำลังของเขาเจ้าเขาบ่ได้กำหนดราคา
ใช่ใช่
เออ
แต่เดี๋ยวเบิ่งให้ก่อนเบิ่งให้ก่อน
แมน
เออ
เพราะว่า จะฝากคิดไปก่อนว่าในหัวมือมันจำ
เนอะ
มันหอดเลยเนาะ
แมนอยู่
แต่แต่
กะ
พี่ตก
คุณแม่แต่
เออ
ถ้าการพี่ตกคิดเรื่องจะปวดหัวไปได้หูแล้วเรื่องมันผิด
คุณแม่เออวิตกวิตกแล้ว
เนาะ
ว่าไหนแล้วอยู่
เอฟ ซีเม้นมาเยอะเนาะ
เราก็คือเลยอันเรื่องอะไร
ไปหาเรื่องใส่หัวยังไงก็ได้เดี๋ยวหัวมือคิดเอา
อันปากเจ้าเป็นยังไงนะ
ฮะ
ปากเจ้าเป็นยังจมดู
เออ
ทุเรียน
จมดู
ให้เป็น
ลุงพลค่ะ
ให้เป็น
อัน
เป็นกัดเป็นกัดปากกัน
คุณแม่ที่ให้ผ้าห่มมาแกอนุญาต
แกอนุญาตแล้วแต่เราแล้วแต่แล้วแต่ลุงพลป้าแตน
แกให้จ่ายใช่ไหมเพราะว่า
อืม
ใช่ค่ะ
ถ้าประมูลมันถ้าประมูลบางคนเขาบางคนเขา
ให้บูชา
คือบางคนเขาเจ้าอยากได้เขาเจ้ากับผู้ใดมาก่อนก็เอาก่อน
ได้
ถูก
เพราะว่าเขาถ้าเขาไปกำหนดราคาแบบบางคนเขาเจ้าบ่บ่ถึง
เราเราไม่กำหนด
เดี๋ยวดูเดี๋ยวเบิ่งเพราะว่าบางคนก็อยากซอยสั่งเพราะฉะนั้นถ้าเราประมูลก็ไม่แน่เหมือนกัน
อืม อืม
อืมก็แล้วแต่ลุงป้าเนาะ
เพราะว่าบางคนอยากช่วยสร้างใช่ไหมล่ะ
อืม
ถ้าที่ดูน่ะอยากช่วยสร้างดีกว่าเขาโอนแบบเป็นตามอะไรมาอะไรเงี้ย
อืม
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 ประมูลแล้วได้ค่าด้วย
เขาข่อยกับศิลากับละพื้นหนึ่งอ่ะ
คุณแม่ท่านยังให้เอาไว้ให้อยู่เด้ให้บูชาไว้ให้
จะบางอย่าง
เพิ่นว่า
ผืน
เพิ่นว่ารักเอาค่อยขังข่อยกับศิลาเอา
ลาไปเลย
ครั้งแรกเขาของพักลงพัก
นอกทั้งนี้แล้ว
ป้าบุหลันจึงได้โพสต์ข้อความที่ว่า ชัยพวยปรับทุกข์กับยูทูบเบอร์เงินหมดแล้ว ขอแรงช่วยกันหน่อย ซื้อที่ย้ายพญานาคจนหมดตูดถึงไม่ได้เตรียมของใช้ทั้งที่รู้ว่ายังไงก็ต้องย้าย แล้วถ้าย้ายต้องใช้สิ่งนี้เพิ่งมาวิ่งหาลอมฟาง หากระสอบหายางรถเก่า หาผ้าห่มเอาวันท้ายๆครีมก็ขายไม่ดีคลิปก็ไม่ค่อยได้ทำขายของขลังน่าจะ work กว่า ไอเดียระดมเงินจึงมีมาจากการขายผ้าห่มหนึ่งร้อยห้าสิบผืนที่ เอฟ ซี บริจาคมาใช้ย้ายปาริจิต ย้ายเสร็จแล้วจะเปิดให้เสนอราคาใครรวยใครได้ประมูลกันไปเอาเงินมาสร้างปาริจิตที่ตอนนี้แต่นเริ่มที่จะพูดแล้วสีปูนเปื่อยนี่แหละสวยดีขังอ้าวตอนแรกบอกว่า จอดดอกเฮ้ย สีทองตอนนี้จะไม่ทาแล้วเปลืองแต่ลืมไปแล้วหรือว่าพวยบอกนักข่าวใช้ไปสองแสนแต่เงินจิตมีแปดแสนมันต้องยังเหลือหกแสนยกเว้นเอาเงินปาริจิตไปใช้ซื้อที่หมดแล้ว นี่เอาตรงๆนะไม่ได้โทรเตรียมกันมาใช่ไหม ให้เอากับข้าวมาให้จะได้เคลียร์ประเด็นเช่าผ้าห่มจิตพอร้อยวันพันปีของยังดีๆไม่ไกลเน่าสมพรไม่เคยแบ่งใครกินทิ้งให้เน่าดีกว่าจะแบ่งปัน อีฉันบอกให้ไปเอาบ็อกเซอร์ผ้าขี้ริ้วของผัว มาโป้หัวนาคด้วยสิคะ รับรอง เอฟ ซี แคมกระพือทุ่มกันสุดตัวอยากได้ไปสูดดมได้ทั้งข้าวไข่ ได้ทั้งไอ้ปาริจิตแบบ two in one
เชิญครับ